สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเกม Forest กับ แมนยู นี่ก็ดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหน่อยแล้วกันนะครับ อาร์เซนอลนี่เอาชนะฟูลแลมไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง วูล์ฟแฮมป์ตันนี่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วครับ แล้วก็ทราบไปแล้วนะ แมนยูนี่แพ้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ อันดับตารางคะแนนนี่ก็ อาร์เซนอลครับ ตอนนี้มีอยู่ หกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ เก้า แต้มครับ และที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่สาม ส่วนแมนยูครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ผลต่างประตูได้เสียนี่ติดลบ สี่ ครับ มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ ที่ จะร่วงลงไปอยู่ถึงอันดับที่ สิบห้า นะครับ ลงเล่นมากกว่าสเปอร์กับเอเวอร์ตันอยู่ หนึ่ง เกมครับ แล้วก็ถ้าหากทั้งสองทีมดังกล่าวเอาชนะได้เนี่ย พวกเขาก็จะแซงครับผลต่างประตูได้เสีย ต้องเชียร์เอเวอร์ตันนะนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลครับ เราก็ส่งกำลังใจเชียร์ทางด้านเอเวอร์ตันแล้วกันนะครับ ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับ เอาก็ไปคุยกันหลังเกมนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดียกพลไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์ครับ แล้วก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของแมนยูศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฟอเรสต์ได้ประตูชัยจากเด็กเก่าของแมนยูอีกแล้วนะครับ แอนโทนีเอเลนกาเฉียบขาดจริงๆครับ ตั้งแต่นาทีที่ ห้า เลยนะครับ จังหวะสวนกลับของพวกเขาครับ จริงๆแล้วจังหวะดังกล่าวอ่ะไหนก็พูดถึงจังหวะเสียประตูเลยแล้วกันนะครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีคนตามประกบทางด้านแอนโทนีเอเลนกาจังหวะสวนกลับนี่ถึง สาม คน โอเค ยอมรับนะว่าเอเลนกานี่มีความเร็วครับ แต่ว่าคนที่ ตามมาบีบทางด้านเอเลนกาสามคนที่ว่ามีใครบ้างครับ ก็มีทางด้านกานาโช มีดอกกู แล้วก็ทางด้านมัสรุยครับ จริงๆแล้ว ทางฝั่งของกานาโชนี่ควรที่จะเสียบ แอนโทนีเอเลนกาตั้งแต่ครึ่งสนามนะครับ แต่ว่าคืออะไรอะกลัวกลัวโดนใบเหลืองเหรอนะครับ ไม่กล้าเสียบนะครับ คือแบบสไลด์สไลด์แบบงั้นๆน่ะนะครับ ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยนะครับ จริงแล้วควรจะทำได้ดีกว่านั้นนะครับ เรื่องความเร็วนี่คือ ถ้าวัดกันนี่ กานาโชกับเอเลนกามันก็น่าจะสูสีนะ แต่ว่ากานาโชตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือจริงๆแล้วน่าจะเอาลงแต่ครึ่งสนามไปแล้วอ่ะโอเค ผลจากกานาโชไปก็จะเป็นดอกกูกับทางด้านมัสรุย จริงอยู่นะครับว่าฝั่งซ้ายของทางด้านเอเลนกามีนักเตะอีกคนหนึ่งอยู่ แต่ว่าแมนยูสองตัวกับทางด้านแอนโทนีเอเลนกา มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านั้นนะนะครับ ไม่ใช่ว่าคือคอยประคองประคองแล้วก็ให้เขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกินพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิงประตู ดอกูเนี่ยคือควรที่จะเข้าไปเบียดเข้าไปสกัดเข้าไปเสียบทำลายจังหวะ แต่ว่าก็คือแค่ประคองอย่างเดียว มัสลุยเนี่ยคืออ่ะ เข้าใจได้นะ เพราะว่าด้านขวาของตัวเองเนี่ยมีอีกคนนึงอยู่แล้วนะครับ ก็กลัวกลัวว่าเอเลนกานี่จะแทงบอลออกไปทางด้านซ้ายของทางด้านเอเลนกาครับ ก็เลยพยายามประคอง เพราะฉะนั้นคือดอกูเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ควรที่จะสกัดได้แล้วในจังหวะดังกล่าว แต่ว่า ไม่ทำอะไรเลย ริโอเฟอร์นันด์ก็ออกมาบ่นเหมือนกันนะครับต่อว่าทั้งสามคนเลยทั้งทางด้านการ์นาโชทั้งทางด้านดอกูแล้วก็ฝั่งของทางด้านมัสลุยด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วนี่มีถึงสามคนน่าที่จะจัดการทำอะไรทางด้านแอนโทนีเอเลนกาได้ครับแต่ก็ต้องชมเอเลนกาด้วยนะครับสปีดความเร็วจังหวะการยิงประตูของเขาเนี่ยก็ต้องยกให้เขาด้วยเช่นเดียวกัน เจ้าตัวเอเลนกาว่ายังไงครับแหมก็คุยเต็มที่เลยนะครับบอกว่าก็พยายามนะครับที่จะพาบอลนี่เข้าไปในแดนของคู่แข่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ผมเห็นพื้นที่นะครับและผมเชื่อว่าผมเป็นหนึ่งในนักเตะที่เร็วที่สุดในลีกการจบสกอร์เป็นอีกเรื่องที่ผมพยายามทำอย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาผมทำได้ดีทั้งสองเท้าในซีซั่นนี้ ทั้งหมดก็คือคุณแค่ต้องพัฒนาต่อไปการย้ายมาที่นี่คือการได้เล่นและพัฒนาผมปลื้มแมนยูมากที่ผมได้เรียนรู้จากที่นั่นมากมายผมสนุกกับฟุตบอลและผมต้องการที่จะพัฒนาต่อ เราเป็นทีมที่ครองบอลได้น้อยที่สุดในลีกเกมนี้เป็นอีกทีเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ทางด้าน Nottingham Forest เนี่ยครองบอลได้น้อยกว่าแมนยูเยอะจังหวะการยิงประตูน้อยกว่าแมนยูเยอะนะครับหลังเกมดีรูเบนอัมรินก็ออกมาบ่นว่าแมนยูนี่ขาดประสิทธิภาพครับจริงๆแล้วตามสถิติทุกสิ่งทุกอย่างเราดีกว่าแต่ว่าแพ้อันนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ค่อยจะได้แต่อย่าลืมนะครับ คุยกันหลายทีแล้วนะครับคุยกันทุกครั้งว่าฟุตบอลนะครับไม่ใช่มวยฟุตบอลนับที่ประตูครับเพราะฉะนั้นคือคุณจะเล่นดีแค่ไหนก็ตามคุณจะยิงเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ว่าถ้ามันไม่มีสกอร์ก็จบอีกทีมนึงทั้งเกมมีโอกาสยิงครั้งเดียวแล้วเป็นประตูคือสามแต้มครับคุณไม่สามารถทำอะไรได้นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมารอให้คะแนนสิบต่อเก้า สิบต่อแปดเหมือนมวยมันไม่ใช่ครับ เกมนี้ฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์เขารู้อยู่แล้วนะครับและเขาก็เล่นแบบนี้มาหลายต่อหลายเกมแล้วเวลาที่เจอกับทีมใหญ่ๆครับต้องชมทางด้านผู้จัดการทีมครับที่สามารถจะถ่ายทอดกลยุทธ์ต่างๆให้กับนักเตะแล้วนักเตะนี่ก็สามารถที่จะใช้สิ่งที่ผู้จัดการทีมพร่ำสอนเนี่ยเอามาใช้ได้ได้จริงอ่ะในสนามครับไม่เหมือนแมนยูสอนอะไรไปมั่วไปหมดเลยอ้าวบางคนก็ไปพูดถึงอ่ะงั้นก็ไปพูดถึงเรื่องของการ์นาโชต่อ และอย่างการ์นาโชเนี่ยโอ้โหมันใช้โอกาสโคตรเปลืองเลยโอ้โหในในโลกโซเชียลมีเดียนี่ด่าการ์นาโชตึมเลยนะครับบอกว่าขายไปเลยนะครับ นักเตะอย่างนี้มันจะเก็บไว้ทำไมนะครับอยากเป็นแบบโรนัลโดอย่างนั้นเหรองั้นก็คุณก็ขายออกไปเลยแบบ คือใช้โอกาสเปลืองครับการ์นาโชที่บอกแล้วนะครับว่าเป็นนักเตะที่สามารถทำเกมรุกให้กับแมนยูได้ดีมากๆแต่ว่าเหมือนเดิมครับไอ้จังหวะการจบสกอร์นี่มันมันยังห่วยเหมือนเดิมเลยคือมันยังไม่มีการพัฒนาเลยในตรงนี้เนี่ยครับ แล้ว คิดว่าควรจะขายการ์นาโชไหม ในใจนี่นะครับยังคิดว่ายัง ยังไม่ถึงเวลาที่จะขายการ์นาโชแต่ว่าทำยังไงครับที่จะไปพัฒนาไปปรับปรุงตรงนี้จังหวะการจบสกอร์ของเขาให้มันดีขึ้น ถ้าหากขายการ์นาโชนี่รับประกันได้เลยครับว่าแมนยูนี่จะเป็นอีกหนึ่งการทำธุรกิจที่ผิดพลาดครับเหมือนกับการปล่อยมาคาร์ฟอร์ดเหมือนกับการปล่อยทางด้านแอนโทนีเหมือนการปล่อยทางด้านแอนโทนีเอเลนกาเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่ตัวนักเตะนะครับมันน่าจะเป็นตัวสโมสรมากกว่า ตั้งแต่หลายๆคนของแมนยูที่ย้ายออกจากทีมไป ประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นสกอตต์แม็กโทมิเน่อย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับคือเล่นได้เล่นได้ดีหมดเลยนะครับแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นที่ตัวนักเตะนะมันเป็นที่ระบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่ว่ามันยังไม่สามารถจะหาอะไรที่มันลงตัวกับนักเตะได้ครับผู้จัดการทีมแต่ละคนนี่ยังคงมั่วกันไปมั่วกันมารูเบนอมรินเนี่ยตอนแรกเราก็นึกว่าเออโอเคน่าจะรู้แล้วแหละว่าว่าจะเล่นแบบไหนสุดท้ายแล้วก็ยังมั่วเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคือก็ยังไม่อยากนะที่จะปล่อยให้สโมสรที่ปล่อยทางด้านการ์นาโชโอเคแต่ว่าถ้าหากได้เงินสูงๆแปด เก้าสิบล้านอยากปล่อยก็ปล่อยนะครับแต่ว่าถ้าหากได้แค่ห้า หกสิบล้านอย่าปล่อยเลยเก็บเขาเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามครับที่จะฝึกให้เขาเนี่ย มีจังหวะมีการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่มันดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วเกมต่อไปของแมนยูเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้ เกมดาร์บี้เอาเชื่อไหมนะครับมองดูแล้วนี่แมนยูจะกลับมาได้นะในเกมในเกมนั้นน่ะเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยแมนยูนี่มักจะมามาตลอดเลยจริงๆเจอกับฟอเรสต์ถือว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะนะครับเพราะว่าแต่ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วมันก็น่าที่จะมีแต้มติดไม้ติดมือนะแต่ว่าเออบอกไว้ก่อนครับไอ้จังหวะการยิงประตูของแมนยูที่เยอะกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยแต่ละจังหวะแต่ละจังหวะนี่ก็คือไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับโอเคอาจจะมีจังหวะที่ ศูนย์หน้า สุดยอดศูนย์หน้าระดับโลกอย่างแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยยิงยิงกับโอ้โหเกือบจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดนกองหลังของทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์สกัดออกจากบนเส้นเลยนะครับนั่นก็น่าจะเป็นจังหวะหวาดเสียวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีจังหวะยิงของดาโล่มั้งนะครับแล้วก็ทางด้านบูโน่แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดอาทิตย์นี้เนี่ยมองดูแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะกลับมาครับเจอกับทีมใหญ่ๆนี่มักจะเล่นได้ดีเสมอเอ้าแล้วทำไมทางฝั่งของรูเบนอมารินไปส่งแฮร์รี่แม็กควายไปเล่นเป็นศูนย์หน้าล่ะเขาออกมาบอกนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าฟอเรสต์เนี่ยลงไปตั้งรับกันแทบทั้งหมดเลยอยู่ในกรอบเขตโทษเต็มไปหมดครับ ยังไงก็ต้องใช้ลูกโด่งนั่นแหละนะครับก็เลยให้ทางด้านแฮร์รี่แม็กควายซึ่งมีความสามารถในการเล่นลูกโด่งเนี่ยไปเล่นกองเล่นเป็นกองหน้าซะเลยซึ่งเราก็เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับว่าแฮร์รี่แม็กควายในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยนะครับมักจะถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เปลี่ยนระบบไหมจริงๆก็อยากจะให้ทางฝั่งของรูเบนอาโมรินนี่ลองเปลี่ยนระบบดูนะคือยังคงยึดติดกับไอ้สามสี่สองหนึ่งตลอดเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับลองเปลี่ยนดูไหมนะครับลองเปลี่ยนเป็นสี่สามสามนะครับหรือสี่สี่สองเนี่ย มันมันก็อาจจะทำให้ ประสิทธิภาพของแมนยูเนี่ยมันอาจจะดูดีขึ้นก็ได้นักเตะอาจจะคุ้นเคยก็ได้นะครับ แต่ว่าผู้จัดการทีมยังคงมีความมั่นใจครับว่า ระบบที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ยมันเหมาะที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นนักเตะแมนยูเนี่ยจะต้องพยายามปรับให้ได้ครับแต่ว่าผมมันก็ครึ่งซีซั่นแล้วเนาะนะครับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเนี่ยครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเป็นน้ำเป็นเนื้อได้ดีกว่านี้ จบจากเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ยูโรปาลีกแล้วนะครับความหวังของแมนยูก็คืออยู่ที่ตรงนั้นแล้วแหละในเวลานี้ สิ่งที่นักเตะแมนยูขาดนะครับก็คือความมุ่งมั่นความดุดันนะครับหลายๆเกมที่ดูนี่คือ มันมันเหมือนกับว่ามันขาดแรงกระตุ้นน่ะนะครับ เอาเอาใครมาตบเรียงเรียงตัวดีไหมเนี่ยนะครับบอกทางด้านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่ให้บอกรูเบนอมรินหน่อยแล้วกันนะนะครับว่าเวลาอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยไอ hair dryer นี่ให้มันปลิวซะบ้างครับเก้าองเก้าอี้นี่ให้มันปลิวให้มันหักซะบ้างนะเอออาจจะทำให้นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดูแล้วกระชุ่มกระชวยขึ้นมามากกว่านี้ มันก็อาจจะส่งผลดีต่อทีมก็ได้นะนะครับเพราะว่านักเตะแมนยูหลายๆจังหวะเราก็เห็นนะครับว่าเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ